ทักษะที่ฉันมีอ่ะใครๆเขาก็ทำได้ ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนนึงอ่ะฉันสอนไปอ่ะใครจะมาฟังฉันไลฟ์ไปอ่ะใครจะมาฟัง คุณคิดว่าคุณคือคนธรรมดา ฉันไม่ได้เก่งที่สุดนี่เออเรื่องเนี้ยมันมันก็เหมือนฉันรู้นะแต่มันก็เหมือนหางอึ่งอ่ะ คุณเหมือนคุณเป็นเป็ดอ่ะคุณรู้สึกว่าเป็นเป็ดอ่ะจะวิ่งก็ไม่เร็วจะบินก็ไม่ได้คุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะฉันก็ไม่สอนใครละกันเพราะฉันก็ไม่ได้รู้ลึกรู้จริง แต่คุณเชื่อไหมโลกมันเปลี่ยนไปนะถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะตำแหน่งที่เรามีอ่ะเขาจะจ้างเป็นแบบการเงินการเงินบัญชีก็มาเชี่ยวชาญด้านบัญชีถ้าคุณรู้คุณต้องรู้เรื่องนั้นลึกรู้เรื่องนั้นจริงรู้เรื่องนั้นแบบเยอะ แต่ถ้าเป็นยุคยุคนี้ปัจจุบันนี้ยุคออนไลน์นะปัจจุบันคุณต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นเป็ดได้ค่ะคุณเป็นเป็ดคุณก็สามารถสร้างตัวตนได้เพราะนั้นอย่าคาดหวังค่ะว่าเราจะเก่งทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมคะ จำไว้นะคะ คุณไม่ได้สอนผู้เชี่ยวชาญ คุณไม่ได้ไปสอนด็อกเตอร์คุณไม่ได้ไปสอนอาจารย์แต่คุณสอนที่เขาคนที่เขายังทำไม่เป็น คนที่เขาไม่รู้ถ้าวันนี้คุณออกมาพูดเรื่องของการลดไขมันคุณกำลังสอนใครคุณกำลังสอนเทรนเนอร์อยู่ไหม คุณไม่ได้สอนเทรนเนอร์ค่ะแต่คุณกำลังช่วยคนที่เขามีน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลแปดสิบกิโลร้อยกิโล ให้เขาอ่ะมีโอกาสลดน้ำหนักได้เหมือนคุณ น้ำหนักสิบกิโลที่หายไปของคุณมันคือโน้ตฮาวค่ะน้ำหนักยี่สิบกิโลที่หายไปของคุณมันคือโน้ตฮาวค่ะ เขาอยากรู้ค่ะครัวบ้านคุณน่ะทำอะไรกินเขาอยากรู้ว่าคุณตื่นกี่โมงเขาอยากรู้ว่าคุณออกกำลังกายไหม เขาอยากรู้ว่าคุณท้อหรือเปล่าเขาอยากรู้ว่าคุณใช้เวลากี่เดือนเห็นไหม คุณไม่ได้สอนผู้เชี่ยวชาญ คุณเป็นเป็ดใช่ไหม คุณไม่ได้ไปสอน คุณไม่ได้ไปสอน เสือดาวที่วิ่งเร็วที่สุด นึกออกไหมคะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณไม่เก่งคุณต้องตัดแล้วก็ทำลายคำนี้ทิ้งไป